มาดู สาม ขั้นตอนครับ คิดให้เติบโตด้วย growth mindset เราจะพัฒนา mindset หรือ growth mindset ให้มันเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆได้ยังไง มันมีอยู่ สาม ขั้นตอน ที่เราจะต้องพัฒนาและต่อยอด growth mindset หรือเปลี่ยนจาก fixed mindset มาเป็น growth mindset ต้องใช้ สาม ขั้นตอนนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง วิเคราะห์ตัวเองครับ จะต้องรู้จักวิเคราะห์ตัวเอง รู้และเข้าใจว่าพฤติกรรมใดของเราเนี่ยมันเป็น fixed mindset หรือเป็น growth mindset ต้องวิเคราะห์ตัวเองซุนวูบอกว่ารู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งเห็นไหมฮะรู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง ดังนั้นเราก็ต้องมาวิเคราะห์ตัวเองว่า แล้วที่ผ่านมาในการทำงานในแต่ละวันเราเป็น Fixed Mindset หรือ Growth Mindset มากกว่ากัน ก็ต้องวิเคราะห์ตัวเองไปในแต่ละวันด้วย พอเรารู้ว่าอะไรที่เป็น Fixed Mindset เราก็กลับมาพัฒนานะให้มันเป็น Growth Mindset ทำตรงกันข้ามนั่นแหละ เช่นอ่อนแอก็เริ่มแข็งแรง ขี้เกียจก็ต้องพยายาม ไม่อยากเรียนรู้ก็ต้องเรียนรู้จาก Fixed Mindset ก็จะเป็น Growth Mindset แล้วก็ไปสู่ความสำเร็จได้นี่คือขั้นตอนที่หนึ่งต้องวิเคราะห์ตัวเอง ขั้นตอนที่สองครับ พอเรารู้เสร็จแล้วเราก็ต้องเลือกเปลี่ยนแปลงเพื่อพัฒนาตัวเองอย่ายึดติดแต่ต้องให้เติบโต พอเรารู้ตัวเองปุ๊บว่าเราเป็น Fixed Mindset หรือ Growth Mindset เราก็ต้องเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงตนเองเพื่อพัฒนาตัวเองให้เติบโตทันคนอื่นเขาอย่าไปยึดติดกับความคิดเดิมๆอย่าไปยึดติดกับการทำงานแบบเดิมๆแต่ก็ต้องหาวิธีการทำงานใหม่ๆที่มันจะตอบโจทย์งานตอบโจทย์ชีวิตตอบโจทย์ยุคปัจจุบันให้ได้คือขั้นตอนที่สองพอรู้แล้วว่าเราเป็นยังไงเราก็หาวิธีการที่จะเปลี่ยนแปลงและก็พัฒนาตัวเองให้ได้ขั้นตอนที่สามครับจงเป็นตัวของตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในทุกๆวันคำว่าเป็นตัวของตัวเองก็คือบางครั้งเรามาทำงานหรือบางครั้งเราใช้ชีวิตนะครับมันอาจจะมีเสียงบางเสียงที่คอยฉุดรั้งคอยฉุดดึงเป็นเหมือนตัวคอยขวางไม่ให้เรามีกำลังไม่ให้เราไปสู่เป้าหมายไม่ให้เราประสบความสำเร็จในเรื่องนี้นะครับมีตัวอย่างครั้งหนึ่งมีสัตว์ทั้งหลายนี่เขาก็นัดรวมพลแล้วก็แข่งขันกันเพื่อชิงชนะเลิศปีนต้นไม้เพื่อทดสอบว่าในสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมันจะมีใครที่มีศักยภาพมากกว่ากันในสัตว์เหล่านั้นมีกบมีกระรอกมีจิ้งจกแล้วก็มีกิ้งก่าสี่ประเภทนี้เขาก็แข่งขันกันตกลงว่าถ้าใครแข่งขันกันชนะจะได้รางวัลสัตว์ทุกตัวก็มา standby ที่จุดออกตัวก็คือที่ใต้ต้นไม้มันก็ไม่แปลกที่กิ้งก่าจะมาแข่งขันปีนต้นไม้ที่จิ้งจกจะมาแข่งขันปีนต้นไม้แล้วก็กระรอกจะมาแข่งขันปีนต้นไม้แต่มันแปลกก็คือกบนะฮะกบได้ลงชื่อเพื่อร่วมชิงชัยในครั้งนี้ด้วยเพราะโดยธรรมชาติของกบแล้วนี่กบมันต้องกระโดดแน่นอนมันจะปีนต้นไม้เหมือนพวกกิ้งก่าพวกกระรอกพวกจิ้งจกเนี่ยโอ้โหคงเป็นเรื่องที่ยากแต่มันมีกบตัวหนึ่งที่เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองมากพอก่อนจะถึงเวลาสัญญาณนกหวีดดังครับเหล่าบรรดากองเชียร์กิ้งก่ากองเชียร์จิ้งจกกองเชียร์กระรอกกองเชียร์กบก็มารวมตัวกันอยู่ใต้ต้นไม้ ก็มีเสียงโห่ร้องเพื่อจะเชียร์หัวหน้าของตัวเองที่ส่งลงชิงชัยในครั้งนี้ปรากฏว่าในขณะที่ทุกคนก็ส่งเสียงเชียร์ก็มีพวกจิ้งจกพวกกิ้งก่าพวกกระรอกนี่ก็ส่งเสียงเยาะเย้ยเจ้ากบตะโกนบอกว่าเอ้ยไอ้กบถอนตัวดีไหมกบอย่าสู้เลยกบลงไปก็ทำให้คนอื่นเสียเวลาเปล่า คงปีนต้นไม้ไม่ได้หรอกกบเองไปกระโดดลงน้ำนู่นไปไม่ต้องมาปีนต้นไม้กบตัวนี้พอได้ฟังเสียงเหล่านี้เขาก็ไม่ได้สนใจเสียงเหล่านี้นะเขายังเชื่อมั่นในตัวเองว่าเฮ้ยมันจะไปยากอะไรแค่ปีนต้นไม้นะกบไม่ฟังเสียงที่คอยฉุดรั้งคอยทำลายความตั้งใจเลยกบก็ยังยึดมั่นในความตั้งใจเดิมของตัวเองพอได้เวลาทุกอย่างพร้อมก็มีเสียงสัญญาณนกหวีดดังปี๊ด สัตว์ทั้งสี่ประเภทนี้ก็แข่งขันกันครับปีนต้นไม้โอ้กิ้งกากระรอกอ่าจิ้งจกก็ไม่ใช่เรื่องยากใช่ไหมครับแต่กบนี่ก็ต้องปีนกระโดดครั้งแรกก็ลื่นกระโดดครั้งที่สองก็ลื่นครั้งที่สามก็ลื่นก็ยังมีเสียงตะโกนมาว่าเออถอยเถอะถอยเถอะเจ้ากบอย่าไปสู้เลยความพยายามคงเป็นเรื่องที่สูญเปล่าแน่ แต่เจ้ากบตัวนี้ไม่ยอมแพ้ครับก็พยายามกระโดดปุ๊บกระโดดปุ๊บกระโดดปุ๊บ ด้วยความที่มีความเชื่อมั่นและบวกกับความพยายามครับ มันก็ไม่ได้สนใจเสียงที่คอยฉุดรั้งฉุดดึงมันไว้ฮะมันก็ตั้งหน้าตั้งตากระโดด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 จนในที่สุดครับกบตัวนี้ขึ้นไปถึงเส้นชัยและก็คว้าธงได้ก่อนใครครับ สัตว์ทุกตัวทุกชนิดก็อึ้งไม่ว่าจะเป็นจิ้งจกกิ้งก่ากระรอกอึ้งหมด เหล่าบรรดากบก็ปรบมือส่งเสียงดังรั่นให้กับกบตัวแทนของพวกตัวเองในที่สุดกบก็เป็นผู้ชนะครับได้รับรางวัลฮะลงกลับมาพวกจิ้งจกกิ้งก่าก็มาแสดงความยินดีกับเจ้ากบในขณะที่สัตว์ชนิดอื่นๆก็มายินดีกับเจ้ากบฮะกบก็ทำหน้าเฉยครับกบก็ทำเฉยไม่รู้สึกดีใจอะไรเลยฮะไม่รู้สึกดีใจเลยเลยทั้งที่ตัวเองชนะ พวกกิ้งก่าก็เกิดความสงสัยก็เลยไปถามเพื่อนกบว่าทำไมกบตัวเนี้ย มันจึงนิ่งขนาดนี้มันไม่ดีใจเลยเราพูดกับมันมันก็ไม่พูดกับเรา เราคุยกับมันเราดีใจกับมันมันก็ไม่ดีใจตอบมันเพราะอะไร กบที่เป็นเพื่อนกันก็เลยบอกเออที่มันไม่ดีใจที่มันไม่แสดงอาการใดๆนี่รู้ไหมว่ากบตัวเนี้ย มันหูหนวกสัตว์ทั้งหลายก็ถึงบางอ้อว่าอ๋อ กบตัวนี้มันหูหนวกนี่เอง ต่อให้บรรดาเสียงทั้งหลาย เสียงที่เหยียดหยามเสียงดูถูกเสียงอะไรเนี่ยมาพูดมาจากใครก็ตามมาดังแค่ไหนก็ตามกบตัวนี้ก็ไม่ได้ยิน เรื่องนี้จึงสอนให้รู้ว่าบางครั้งบางทีการมัวแต่ฟังเสียงคนอื่นที่เราได้ยินเสียงคนอื่นแล้วเอามาตัดสินตัวเองที่เราเชื่อไปตามคนอื่นเนี่ยมันทำให้ศักยภาพเราลดลง ดังนั้นในการทำงานครับแม้เราจะได้ยินแต่จงทำตัวให้เหมือนกบตัวนี้ครับที่ได้ยินแต่ไม่ใส่ใจได้ยินแต่ไม่ใส่ใจก็ยังพยายามพัฒนาตัวเองทำหน้าที่ตัวเองจนกระทั่งไปถึงเป้าหมายและไปสู่ความสำเร็จได้เห็นไหมครับนี่คือจงเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในทุกวันและเชื่อมั่นในตัวเองให้มากที่สุด